วู้ วู้ โหสามคันเลยเหรอตำรวจ หัวขาสามคันเลยเหรอ
รถพังนะสิริ
โอ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะดูดิเมื่อกี้ก็ดักหน้าสิริด้วยอ่ะ เสียใจอ่ะ อะยอมให้จับอ่ะเอาไปเลย เอาไปเลย ดูดิใจร้ายจังเลยอ่ะ
ไม่มีกล่องเหรอ
ไม่เอาแล้ว อุตส่าห์จุกตั้งนานน่ะเห็นมะ เป็นไงเป็นไง
อะไรนะ
ตำรวจก็ตามไม่ติดเลยอ่ะตามยิ่งกว่าแฟนก็เป็นตำรวจนี่แหละ
อ่ะ อันนะ
สมหวังมาหรือยังคะ คุณอุ๊ย คุณ
โทษครับ
ขอโทษครับ ตำรวจสมหวังเหรอ
ค่ะมาหรือยังคะ
อยู่นะ
อยู่เหรอคะ
ครับ ให้เรียกไหม
อืม เออสะดวกไหมล่ะคะถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ก็
ที่ในสำนวนเลย
เออ
สำนวนอะไรคะ
ทำไมมันเป็นอะไรยังไงไหน วออะไรดี ตำรวจน้อยเหลือเกิน
วอไอนี่ได้ไหมคะ
วอคอเนโต
วอไอนี่ได้ไหม
สมหวังอยู่ไหมครับ
วอไอนี่แทนได้ไหมคะวอไม่ได้ก็วอไอนี่ได้ไหมคะ
ฮะ
วออะไรสิริ
วอไอนี่
สวัสดีครับ ว่าไงคุณไม้
นี่ไงมีคนอยากเจอ
สิริไปทำอะไรมา
อ๋อเฮ้ยเอ้ย สวัสดีครับ
อ๋อพอดีว่าอยากเจอคุณตำรวจสมหวังก็เลยไปขายยามานะคะ
กำลังเข้ามา อ๋อ
อ่ะให้ทำก็ดีเลยอยากเจอ
ครับ ได้ได้เดี๋ยวผมทำคดีให้ก็ได้ เข้ามาเร็วเนาะคุณ
เร็วอะไรน่ะนี่นายรีบไงก็รีบสร้างเคสไงก็บอกแล้วก็พูดคำไหนคำนั้น
อ๋อ เออ
แต่ว่า
เนี่ยคุณเดดูดิผมเปลี่ยนทรงผมใหม่เป็นไงบ้าง
คำ อืม
มีอะไรให้ดูด้วย
แหม อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้าง สีชมพูไหม
เอาใหม่เอาใหม่ก่อน
ถ้าสีชมพูไปมันจะเป็นอันนี้อะดิคุณมันจะเป็นแบบว่าสาวสองอะดิ
อารมณ์เจาะมากค่ะอารมณ์เจาะมากเลยค่ะ
อารมณ์เจาะเหรอ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตค้นตอนนะครับ
ได้เลยค่ะ อู้ ชมพูทั้งตัว พูดแป๊บเดียวไปทำมาเลยอ่ะ
ทำไม
ดูดิ
จริงเหรอมี
น่าฮักขนาดเนอะ
นะ เฮ้ยนะขนาด ผมเป็นคนเหนือนั่นนะ
จริงเหรอคะ
จริงครับ มีมอร์ฟีนหนึ่งอันนะครับ
คุณเป็นคนเหนือ
แม่ละเจ้า
มันแล้วมันแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตยึดนะครับ
เออฉันก็เหนือนะคะ
มอร์ฟีน
เดี๋ยวบ้านสมหวังไปนิดเดียวนะคะ
ใช่เหรองั้นก็อยู่บ้านใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่อยากอยู่บ้านใกล้กันอยากอยู่บ้านคุณมากกว่าค่ะ
มันจะดีนะครับเอ้ยมันจะดีเหรอครับ
เอ๊ะ มันแปลกๆนะ
เอ๊ะแปลกๆนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอทำคดีกัน
เจ้านี่ขาดแคลนมากเลยค่ะ
จริงเหรอครับอะไรขาดแคลนเหรอครับ
เงินค่ะ
จริงเหรอต้องการเท่าไหร่อ่ะบอกได้นะ เอ้ยเอ้ยไม่ได้ดิพูดไม่ได้ลืมไป
ถ้าคะแนนพิศวาสอะได้ ให้โดยเสน่หานะคะ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดกฎ นี่ไงอุตส่าห์สร้างเคสนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเราเสียไปเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ แล้วแบบสมหวังก็ไม่ไปจับอ่ะ บอกอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าจะไปสร้างเคสให้อ่ะ
จริงเหรอ
ทำไมใจร้ายกับฉันแบบเนี้ย
ไม่ผมกำลังเข้ามาไง
จับอ่ะ บอกอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าจะไปสร้างเคสให้อ่ะ
จริงเหรอ
ทำไมใจร้ายกับฉันแบบเนี้ย
ไม่ผมกำลังเข้ามาไง
วันนี้ แบบว่ามีกำลังใจในการทำงานมากเลยเดี๋ยวไปทำผิดกฎหมายต่ออีกนะ
ครับ อย่าตกใจนะครับ
ไม่ตกกระใจค่ะ ไม่ตกกระใจ แต่ตกคุณแทนได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณ20 ดาว
โอเคนะครับมอร์ฟีนนะครับมีมอร์ฟีนอย่างเดียวเนาะแล้ว
อืมใช่ค่ะ
หลบหลบหนีไหมคุณ
หลบสิคะ
หลบเหรอ
อืมก็เมื่อกี้ไปจู๊กอยู่ตั้งนานจริงๆไปถามคนอื่นคนที่ได้ตามเคสสิริได้นะ อุตส่าห์จุกตั้งนานจุกคนเดียวด้วย
เอาเหรอ
2 คันต่อ1คันน่ะดูดิ
อ๋อ
ลำบากลำบนแค่ไหนใครจะรู้
คุณใช้บัตรเจหรือเปล่าล่ะ
พูด ใช้สิคะ
ใช้โอเคครับ
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า188ครับ
เออ30 นาทีได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บิลก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ประกันโทรศัพท์ไหม
ไม่มีตังค์แล้วค่ะไม่มีตังค์ประกันแล้ว
จริงเหรอ
เพิ่งส่งตังค์แก๊งไปค่ะ
อ่าอ่าโอเคงั้นผม คิดค่ามอร์ฟีนแล้วก็หลบหนีพอละ
ไม่เป็นอะไรหรอกคะ
อ่าเป็นครับเป็น
งั้นคุณน่ะหักใส่บิลฉันปกติแต่ว่า
พี่หมวยพี่หมวย
อยากจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะคะคุณสมหวัง
ได้ครับ
โคตรร้ายกาจเลยอะ
โอเคครับแค่นี้พอละบินเข้าปะ
เออแป๊บนึงนะคะ3,000นะคะ3,000นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ โอเคครับเรียบร้อย
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
โอ้
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่โอเค
ไว้เจอกันนะคะ
ครับไว้เจอกันนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะระวังนะคะขโมยขโจรมันเยอะระวังถูกปล้นนะคะ
<laughs>
ระวังถูกลากเข้าไปในเลเบลแล้วก็ปล้นนะคะเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ใครรูดคุณนะคะเพราะฉันจะรูดคุณคนเดียวพอ
อ๋อ
ไปไปไป
ยินดีเลยครับ
เปิดประตูให้ฉันก่อน
<laughs> โอเคครับ
ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ไปเลี้ยงข้าว
อุ๊ยได้เลยค่ะถ้าว่างตอนไหนก็โทรมาค่ะ
ได้เลยครับ
อะไรเกนจิ โอ้ โอ้ยมันคือการแสดงโอ้เรียกไม่ได้มันคือการแสดง